ของใหญ่ของยักษ์เลยครับแฟนๆครับ เจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมก็จริงแต่ว่าชั่งเต็มนะครับ มงคลผ้าประเจียดไหว้ครูครับ ชกกันสามยกสี่ยกห้ายกก็ชกได้ครับมวยไทย อ้าวครับ ดูให้ดีครับคู่นี้ ดูให้ดีครับ มีดีให้ดูหรือเปล่าทั้งคู่
ดีเซลเล็กนี้ตอนนี้ไปเป็นครูมวยอยู่แล้วนะครับ วันนี้มาสวมบทบาทนักมวยเจอกับโมเซนครับโอ้โหของหนักของแข็งเลยครับ พยักหน้าครับชอบใจ แต่เราไม่กลัวโมเซนคอดาลิวาเนี่ยนะครับ ยังมีพิษสงอยู่นะครับทางด้านของดีเซลเล็กครับ
แม่ เบ่งกล้ามแยกเขี้ยวคูครับเอาครับ
อ่าไม่ไม่ใช่เสือครับไม่ต้องขู่โฮโฮโฮครับ ต้องระวังกำปั้นของโมเซนด้วยโอ้โหเข้าไปเสียบซ้ายลูกนี้สวย
<laughs> เจอซ้ายเข้าไปนี่ต้องรวบเลยครับโมเซน
แม่เข้ามาระวังหมัดดักหมัดฮุกซ้ายนะครับ
โอ้โห
โอ้โห แม่หมัดหรือจะสู้เข่าครับ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับโมเซน โอ้โหเบี่ยงหมัดกลับหลัง แม่โดนนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับ กัดกรามกรอดกอดกอดนะครับเข้าไปโดนเข่าลอย โอ้โหเบิ้ลแข้งซ้ายโชว์เลยครับ
อ้าว อย่าเร่งเยอะเอาโอ้ยแหม่ต้องระวังครับเบรกได้ต้องเบรกครับ
ล้มลงไปไม่มีซ้ำไม่มีเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ สปิริตของนักมวยไทย ยกกำแพงหน้ากันไว้เลยครับโมเซน ยังไงครับมองหน้าพี่เลี้ยงแล้วครับโอ้โหยังไม่ทันผ่านยกแรกเลย
โอ้ยมันโดนเข่าสิครับคุณมารุตมันโดนเข่าแบบนี้ครับ มองหน้าลูกพี่เลยครับเอาไงดีครับกำปั้นพอทนได้ครับ โอ้โห
เป่าปากพูดพูดเลยครับเอายังไง ดีเซลเล็กไม่สนใจครับเดินเบียดเข้าไป โอ้โห
อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับอ้าวครับมีหมัดเติมโอ้ย หมัดทิ่มหน้าท้องโดนเข่ากระทุ้งเข้าไป จะหมุนอีกแล้วเหมือนจะจะหมุนครับเหมือนจะหมุนครับ ไม่สนครับดีเซลเล็ก แม่เมามันครับเหมือนเครื่องจะร้อนแล้วนะครับ
แหมดีครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับร้อนตั้งแต่ยกแรกครับโอ้โหโหเวียงหมัดกับหลังอีกแล้ว ดีว่าสายตาดีครับ หมุนมาได้โอ้โหทั้งเข่าทั้งศอก
ธนาชัยจำนงใช้พลังงานเยอะเลยครับตัวใหญ่ๆ
โอ้
โอ
โห้
ยสอง จอดไม่จอดจอดไม่จอดครับจอดไม่จอดครับ
โอ้ย ใช้สไตล์ยกกาดสูงๆแล้วก็เดินหน้าเบียดเข้าหานะครับดีเซลเล็ก โอ้โหโดนเลยนะครับเข่า แหม่ต้องฮึดมากนะครับโมเซนคอดาลิวานครับ
ต้องชิงต่อยก่อนครับต้องชิงต่อยครับ โอ้โหดูโถมเข้าไปแต่ละทีครับแม่
แม่ใจฝ่อหรือเปล่าครับโมเซนคอดาลิวานครับเจอเข่าไปเยอะๆ
โอ้ยเหมือนจะไม่อยากไปไหนแล้วครับดีเซลเล็กอยู่ตรงไหนแกอยากจะกอดอยากจะสิงร่างเลยครับดูครับ
แม่อีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังเมามันครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ตบเกียร์อาถอยอย่างเดียวเลยครับ โอ้อย่างว่าครับไปเจอของแสลง เจอหมัดมันมึนเจอเข่ามันจุกครับโอ้ย
โอ้ยดูครับ แม่นึกดูครับ แทงสวนพลังกำปั้นที่เป็นสองแรงบวกโอ้โหไม่อ้าวโดนหมัดครับมีหูว่าเหมือนกันครับดีเซลเล็ก
แม่ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดของโมเซนนี่ก็ถือว่าสั่งได้นะครับ เหวี่ยงทั้งทีนี่ก็หวังผลเลยครับเหวี่ยงทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกัน แข้งขวาครับยังกันได้ โอ้ยโดนเข่าไปนี่แทบไม่อยากทำอะไรเลยครับ
โอ้ย
โมเซน
โอ้ย
โอ้โหดูไปด้วยจุกไปด้วยครับตอนนี้
โอ้ดูครับยืนเป็น ยืนเป็นภูเขาพิงกันไปแล้วครับไม่อยากไปไหนแล้วครับ ไม่อยากออกมาอยู่วงนอกครับนี่ครับ โอ้ยจะคว้าจะคว้าจะคว้าครับแม่
โอ้โห
ดีเซลเล็กก็ไม่ยอมให้กอดนะครับ
แม่ตอนนี้อยากจะคว้าสองอย่างครับเชือกกับดีเซลเล็กครับมีอยู่แค่นี้ดูครับงอนแงนงอนแงนอ่ะโดนต่อยโอ้แต่ว่าพลังกำปั้นนี้หายไปเยอะครับ โอ้โหดูลากมา
อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับเอา เอา
อ้าวยังไงครับแม่บอกทีมงานได้โอ
แม่จะไม่เอาครับจะไม่เอานะครับพี่เลี้ยงบอกสู้ไฟไฟ
้ย
ดูกอดขาไว้เลยครับไม่ยอมปล่อยครับนะครับ แม่ไม่อยากลุกแล้วครับ โอ้ย เป็นน้ำตาเทียนไปแล้วตอนนี้เป็นน้ำตาเทียนไปแล้วไปไหนไปด้วยเอาไปไหนไปด้วยโอ้เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน โอ้ดูแท็กขาครับ โอ้ชกไปสายหน้าไป ยืนไม่อยู่แล้วครับจะยืนไม่อยู่แล้วครับโดนอีกเม็ดไหมระฆังก็จะมาเอ้ารอดไม่รอดครับลุ้นกันไปครับ
โอ้โหโอนเอ็นงอนแง่นไปมาแล้วครับโมเซน ทำหน้าเบื่อโลกเซ็งโลก อ้าวแหมกัดฟันเตะเจอเข่าอีกแล้วโอ
โอ้ยโอ้ย โอ้้ รอดไม่รอดครับลุ้นกันแบบนี้ครับ โอ้เตะเขายอดหน้า
ก็ยังถือว่าใจสู้นะครับที่ยังไม่ทิ้งตัวตั้งแต่ยกสองครับเพราะว่าโดนหนักเหลือเกิน
แม่ก็จะไปอยู่แล้วครับหันมาดูพี่เลี้ยงครับจะไปจะไปหันมาดูพี่เลี้ยง เจอยากระตุ้นเจอชี้หน้าเข้าไปครับ
โอ้โหจะทุ่มจะทุ่ม
นี่ครับกรรมการก็ต้องแข็งแรงนะครับ พลังแขน การบิดการกระชากการเบรก
ดีเซลเล็กก็หมดนะครับ
หมดครับหมดครับหมดทั้งคู่เลยครับ
ยกสองนี่เร่งเยอะเลยครับ
โอ้ย คนโดนก็ทนคนเตะก็เจ็บก็จุกแล้วนะครับ อ้าว เอาอยู่ไม่อยู่อีกสองนาที
แหมมองหน้าดีเซลเล็กเลยครับเหมือนก็บอกว่าพอเถอะพอเถอะ แม่จะไปพอได้ยังไงครับเวลาเหลือเฟือ อ่ะวิ่งเข้าหาเลยครับ เป็นการขู่เป็นการข่มไปด้วย ยับซ้ายนำ ดูครับแม่แกเซไปติดมุมไปเลยครับโมเซนคอดาริวาน
แฟนๆก็ลุ้นครับอยากจะเห็นนับน็อกแล้วครับ โมเซนก็อารมณ์ดีครับ โดนน็อกกับชนะแพ้คะแนนนี่แม่ มันคนละอารมณ์กันนะครับ
กรรมการก็เตือนนะครับ อย่าไปบิดอย่าไปหักล้ม แกหามุมพักอยู่เรื่อยๆเลยครับโมเซนคอดาริวาน
นั่นครับอาศัยใหญ่ครับเข้าสามเหลี่ยมเข้าเชือกก็คล้องไว้รัดไว้ครับ อย่างที่เรียนไว้ครับแพ้น็อกกับแพ้คะแนนนี่แม่อารมณ์มันต่างกันครับ
โอ้โห
อ้าวหมุนเหมือนกันครับอ้าวจะหมุนเหมือนกันพี่มาน้องหมุนมาพี่ก็หมุนไปครับ
เดินต่อเนื่องครับจิ้มลำตัว
อ่าทำเป็นล้อเล่นไป
Is the red corner.
ดีเซลเล็กพิทักษ์ป่าผาแดงครับเอาชนะคะแนนโมเซนคอดาริวานไปได้อย่างสุดมันจริงๆครับ